สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮาเลาะเล่นกินคือเก่าครับผม มาทานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ก็เป็นอีกมื้อหนึงนะครับ ที่เป็นมื้อสำคัญนะครับ เป็นวันเข้าพรรษานะครับ พี่น้อง ของไทยเฮานะครับ ผม ขึ้นจากดำนาครับผม ขึ้นจากดำนาก็เตรียมงานให้ FC นะครับ เพิ่นนัดรับบั้งไฟนะครับ พี่น้องมื้อนี้เอาครับ เดี๋ยวไปชมครับผม นี่ครับ เป็นบั้งไฟของ FC ทางอำเภอนาตาลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพิ่นสั่งไว้นะครับ มื้อนี้ในงบ 1,000 บาทนะครับเลาะเล่นกินกระจัดให้เพิ่นนะครับ เป็น6หุ่นไทเทเนียมหัวระเบิด7บั้งนะครับ พี่น้องบั้งละ90นะครับ แล้วก็เป็นทอนิ้วธรรมดานะครับ3บั้งนะครับ ตัวนี้จะขายในราคาบั้งละ150นะครับ ตัวนี้3บั้งก็450 97 63นะครับ ก็เป็น 1,080 บาทนะครับก็ลดให้เพิ่นนำนะครับผม80 บาทนะครับ เพิ่นมาเอาเองนะครับ เพิ่นมาจากอำเภอนาตาลนะครับ ตอนนี้ก็จะได้รอนะครับผม รอว่าเพิ่นจะมา จักโมงนะครับ เดี๋ยวเพิ่นติดต่อมาแล้วล่ะครับเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเด้ออาจารย์เขาไปเอานะครับ นี่ครับ เป็นตะไลทอนิ้วกับหกหุ่นของเลาะเล่นกินนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับ สนใจนะครับก็ ทักมาหาหรือโทรมาหาก็ได้นะครับ 0616903993 นะครับเลาะเล่นกินสายตรงนะครับ พี่น้องบั้งหนึ่งก็เฮ็ดนะครับบ่จำเป็นต้องว่าเป็นโหล2โหลนะครับ บั้งหนึ่งก็เฮ็ดนะครับนี่ ตามงบนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่90 บาทนะครับ6หุ่นเนี่ยครับ6หุ่นไทเทเนียมหัวระเบิด หรือว่า6หุ่นธรรมดาเลาะเล่นกินจะขายในราคาเดียวเลยนะครับผม90 บาทนะครับ เอาไปจูดเอาไปชมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรงพลาสติก PET นะครับ ส่งกะ ลงโตนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นตะไลขนาด6หุ่นของเลาะเล่นกินนะครับ ความยาว 20 เซนติเมตรเด้อพี่น้องนะครับ น้ำหนักจะอยู่ประมาณ2ขีดครึ่งนะครับ หรือ2ขีดนะครับ จะอยู่ประมาณนั้นนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นท่อนิ้วนะครับ ความยาว25เซนนะครับ ธรรมดานะครับขึ้นธรรมดาครับ น้ำหนัก5 ขีดนะครับตัวนี้กงไม้นะครับผมย้อมสีนะครับพี่น้องสวยงามนะครับนี่ บิดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งหูครับผมสูตรใหม่นะครับ นี่ครับ ส่วนรีวิวเดี๋ยวจะให้ FC เพิ่นทายแล้วก็ส่งคลิปมาให้นะครับพี่น้องทางอำเภอนาตาลนะครับ ตัวนี้เราลิกินแท่งหู 6.5 มิลนะครับผม 6.5 มิลนะครับมือทาน3เด้อพี่น้องนะครับ PVC มันต้องเร็วๆในจังหน่อยนะครับถ้าซาบ่ได้ครับบังขาด เสียกลางอากาศนะครับผม เอาเดี๋ยวรอนะครับเพิ่นจะมานะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งนะครับสำหรับ FC แต่เพิ่นมาฮอดนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวตะไลของเลาะเล่นกินไปเลยนะครับผมส่วนการขึ้นการหยังก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเอานะครับตะไล1นิ้วตะไล6หุ่นรีวิวตะไลเลาะเล่นกินนะครับ สำหรับ FC ท่านใดอยากเบิ่งการรีวิวการขึ้นการหยังนะครับก็ อยู่ในช่องเขามีเรียบร้อยนะครับผมเอาโอเคนะครับ เดี๋ยวรอเพิ่นมานะครับผม ดำหน้าครับพี่น้องโอ้เมื่อยนะครับผม เทิงวานเทิงดำปีเฮ็ดหน้าสองเทือนะครับ เขาก็งอกครับผม บริเขียวด้วยครับงอก เขางอกนะครับ เดี๋ยวก็จะดำอ่ะรอเพิ่นมาครับพี่น้อง เอาครับไอ้ไส้มาหอดแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับพี่จุน
จนปากแซงครับ FC ไปครับ
นี่ FC ครับผมเพิ่นมาบังไฟครับพี่ร้อยนะครับผม
ครับอร่อยผมมีตามครับผมพระล้านพระล้านปากแซงหมดแล้วครับ
นี่ครับ
มาแต่ปากแซงพระลานครับ
มาแต่ อำเภอนาตาลเท่าหน่อยเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
นี่ครับพี่มีมานั่งพี่บาทนี่เรียนน้ำกันครับผม นี่ครับบังไฟเพิ่นเตรียมไว้เพิ่นละงบ1,000นะครับ
1,000เอาไปจูดมื้อแรงครับ มื้อแรงไปจูดให้ครูบาเบิ่ง <laughs> มื้อนี้ครูบาจูดให้เบิ่งผมมื้อนี้จูดให้ครูบาเบิ่งครับผมมื้อนี้ เพราะว่าครูบาผมบ้านเฮาผมมื้อนี้จูดบ่ได้ เฮ็ดบั้งไฟบ่ได้
อันนี้ของใหญ่เนาะ
นี่ครับ
อันนี้อ้ายเพิ่น FC แฮงก็เลย
แม่นครับติดตาม
ชวนมาก็
พี่ร้อย
มา
เลยผมก็
พี่ร้อย
มาเพิ่นเทื่อแรกนะครับ ก็มาก็อ้ายไทยเราก็ดีอยู่การต้อนรับดีมาโอเคครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่สนับสนุนเลาะเล่นกินนะครับเป็น FC จากอำเภอนาตาลเฮานะครับ
ครับผม
จากปากแซงกับพระลานหน่อยเนาะ
ตำบลพระลานครับตำบล
ครับผมครับ
ครับมีโอกาสเดี๋ยวสิไปกินต้มไก่ใส่ซ่าน้ำนะครับผม <laughs> ท่านพี่จุนครับพี่ร้อยนะครับผม
มาตรฐานครับมาตรฐานมาตรฐานมาตรฐาน
ตัวนั้นเป็นของไฟโมเดลนะครับตัวนั้นเนาะของพระอาจารย์นะครับเพิ่นเฮ็ดให้พ่อท่านนะครับเฮ็ดให้เพิ่นก็ถ่ายรูปไปและล่ะเดี๋ยวจังเบิ่งในคลิปเอาหน่อยเนาะ
ครับผม
ครับผม
ไปจังได๋บ้างนี่บ่ได้ไปจูด อันนี้สิหาจูดมาจูด
มื้อนี้ก็จัดให้เพิ่นนะครับนี่มีทอนิ้ว3บังนะครับ6หุ่น7บังนะครับพี่น้องในงบ 1,000 บาทนะครับอ้ายชายเพิ่นเดินทางมาเอาเองนะครับหอเนื้อนอจานรอเล่นกินนะครับก็ ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่สนับสนุนก็ของแพงแพงอ้ายซุมื้อนี้นะครับ ก็บ่ได้แถมนะครับก็ลดให้หน่อยเนาะแต่ว่าช่วงปีใหม่นี่แถมให้เพิ่นด้วยนะครับ
แถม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 
พี่โรยมาเอาไปนะครับผม แต่ว่าออกพรรษาปี
มาตรฐานเราครับสุดยอดสุดยอด
นี้เดี๋ยวจัดเตรียมให้นะครับผมเอาทอนิ้วไปเล่นเลยนะครับ
สุดยอด บ่มีบางใดบ่ขึ้นเลยโอ้สุดยอดเลย
นี่ครับ
อันนี้เป็น
ใส่ให้ไปเส้นหนึ่ง
ไทเทเนียมเนาะครับเนาะ
แมนครับผม มีหยังสิบอกว่าเอฟซีอยู่ครับ
ครับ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 
ฝากที่ไหนฝากที่ไหน เดี๋ยวคอยติดตามที่
ฝากผลงานมื้อแรกนี่เนาะ
ช่อง
ฝากผลงานหมดแล้ว
เออ
เดี๋ยวตัวรีวิวเสียไอ้ส่งใหม่เนาะ
บ่
ครับผมเดี๋ยวที่ไทยส่งให้
ครับเพราะว่า ผมบ่เคยจูดเทื่อผมสิลองจูดนะแต่กำลังฝึกวิธีกับอ้ายเราอยู่
บัดถามมาเคยอยู่ดูเคยอยู่คนวะ
บ่เคยแน่มันจะไปเคยจูดบั้งไฟเนาะ จูดตะกี้ก็แตกใส่มือได้ตะกี้ก็ได้เลยครับบ่หาจูด
ไฟมัน ไฟบ่เคยที่แรกก็ฟาดเลยนะ
แต่ของอ้ายมันว่ามันรับประกันกันเลยเออโอเคเลย
มาตรฐานครับแต่ว่าบั้งไฟนี่
พี่น้องกลับมาจูดบั้งไฟใหม่
ถ้าเฮ็ดถือวิธีเฮ็ดจะได้ก็ขึ้นบั้งไฟครับ ครับผมบั้งไฟของแบบ
แมนครับ ประกันให้ครับผมบ่มีแตกข้ามือแน่นอน
แมนแมนแมนครับ
ขี้ไล่ก็รุดมือยังแตก <laughs> นี่ครับผมเอาไปลองเบิ่งนะครับผมถ้ามีปัญหาจังไดกะ
ครับครับ
อัดคลิปไว้โหลดครับเดี๋ยวซ่อมให้เบิดทุกบังนะครับผมฟรี เคลมฟรีได้ตัวนี้
ผมมีปัญหาครับสุดก่อนเอาไปเพิ่นมีปัญหาครับขึ้นคู่บังจนแบบ
<laughs> จุดกว่านี้มาตรฐานบ่พี่
มาตรฐานแห้งครับเลยนำมานำเอาอีกสุดหนึ่ง
แมน
มาตรฐาน
เขาพรรษาแล้วก็ออกพรรษาหน่อยเนาะ
แมน
ออกพรรษาแล้วก็ลอยกระทงครับผมลอยกระทงแล้วเข้าดาวปีใหม่อีกพี่น้อง
ปีใหม่ต่อเลย
ปีใหม่แล้วเฮาก็เหลืออันบูชาปูตาหน่อยเนาะขอฝนนะครับบ้านเฮาเนาะ จุดให้ปูตาเบิ่งนะครับนี่นะครับตะไลงานคลาสสิกของเฮานะครับ เอาคุยกันเทิงเติบแล้วหายังเนาะฝากบ้านนี่
เนี่ย
เดี๋ยวไปเอาของเตรียมให้ก่อนเบิ่ง <laughs> นี่ครับได้ของฝากเพิ่นแหละ ให้พี่จุนเอาไป
โอ้ผมไปหาบ่ครับ โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
โอน หางทอ
ผมไฟใจยาวครับตัวนี้10 เส้นทอนิ้วนะครับ
จ้องหอดมือบ่หรือจังได
จะหอดแต่มือครับ
จ้องหอดมือ
ขอบคุณหลายๆครับอ้ายไส้ครับที่มาเยี่ยมมายามมีของติดมือแปลกติดมือมานำ เดี๋ยวผมก็สิแนะนำไปทาง เพื่อนๆ
เออ
เพื่อนๆทางหมู่บ้านแล้วก็ทาง Facebook
โอ
ผู้มีใจมักผู้
้ขอบคุณครับคน
ผมสิแนะนำให้เรื่อง
มีใจมักทางบั้งไฟ
บั้งไฟเพราะว่าเพิ่นนี่ก็แนะนำมาคือว่ามันขึ้นดีขึ้นงามชาวบ้านเขาเจ้าก็มักนำผมก็เลยมานำมาซื้อนำเพิ่นกับอ้ายเพิ่นนะครับมาแต่นาตาลเนาะก็
ขอบคุณหลายๆครับบาย บ่ไกลกัน
บ่ไกลปานใดนะครับ
บ้านพี่เมืองน้องครับนาตาลโพไซนะผมห่างกันอยู่ประมาณ
ครับ ครับ ครับ
ห้วยไปปากเสียงกันบ่เป็น17 18โลบ่าย
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้
ครับมีโอกาสจังได๋สิพยายามอยู่ดอกมี
จากบ้าน
ครับครับต้นซ่ากำลังใหญ่
โอกาส <laughs> ใส่ต้มไก่กินแซ่บๆลงกันได้เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็ดำหน้าได้ครับรอเล่นกินมื้อนี้แต่ว่าก็นัดกับพี่โรยไว้เนาะพี่
ครับผมครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ก็เลยเอานะครับจัดเตรียมมาให้นะครับผม
นี่นะครับ
เด็กแก่ดีดูแลดีโอ้สุดยอดหัวหน้ารอเล่นกินนี่
<laughs>
ฝากหมู่ติดตามนำนะครับเด้อ ผมติดตามปีกว่าแล้วมั้ง
มาเหรียญมายาม ม่วนบ่ายเบิ่งสอง
งอนมวน
มันเป็น
คนมากเบิ่งคนมากเบิ่งเทพน้อย
พี่เทพดำหน้าครับพี่เทพดำหน้าอยู่มั้ย
เทพ ว่าเราตลกเฮฮาดี
อันนี้เป็น FC ตัวจริงเนี่ย
มักบั้งไฟนะก็เลย มักเอาไปจูดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง
เอา
มันก็เป็นการเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่แบบว่า อาจสิยังหลงเหลือบ่กี่บ้านบ่กี่ บ้านบ่กี่หม้องที่ยังเฮ็ดอยู่นะครับ
มันอยากเบิดเลยอ้าย
บ้านผมนี่แทบสิบ่มีเลยว่า
อย่างเบิดนะครับ
แม่นครับ
ถามว่า สิออกพรรษาลงไปตำบั้งไฟตะกี้
เอาจังซี่อ้าย
ถามกันเลยแล้ว <laughs> ไผเฮ็ดเป็น
คันมีผู้มักเอามาเรียนนำผมก็ได้ครับผมสอนให้ฟรีเลย
ครับผม
ซื้อของมาเดี๋ยวพาเฮ็ดให้จนเป็นจนขายได้ก็ได้นะครับ
บ่พาผู้นั้นแล้วยันมาเองอยู่แล้ว
<laughs> มาแห่งอยากให้เป็นนะครับ
กี้ตอกแต่พาน้ำปลาแล้วมาเอง
เลาะเล่นกินนี่บ่หวงสูตรเด้ครับ
หัวเมืองแต่ก็ใหม่
คนสร้างหลายแห่งได้เบิ่งหลายอ้าย
แม่นครับแม่นแม่น
แต่ว่าเฮาอย่าไปคิดแบบว่าเฮาให้ไปแล้วหมู่สิเฮ็ดเป็นแล้วหมู่สิมาขายแข่งอย่าไปคิดครับ
ครับผม
ตัวนี้คือสืบสานล่ะเฮาให้เพิ่นเรียนไปเพิ่นก็ไปส่งต่ออีกมันก็ได้หลายรุ่นนะครับ
ครับ
ถ้าแม่นผมบ่ให้ไผไปผมตายไปมันก็เบิดเด้
แม่น
แม่นครับ
มันตายไปนำกันนะครับอย่างน้อยให้มันสะดุดีไว้แน่นอนอ้ายเนาะ
เดี๋ยวสิไล่เรือ
แม่นแม่นครับ
โอ้ยลูกศิษย์เพิ่นนี่มาเฮ็ดไว้เรียนไว้นะครับ
ผมไว้ ครับครับ
เล็กๆน้อยๆงานเล็กๆน้อยๆครับส่วนบั้งใหญ่ๆนี่ก็มีคือกันนะครับหม่องเรียนนะครับผมฟรีคือกันตัวนี้ คันสนใจกับพี่รวยก็เดี๋ยวจัดให้อาทิตย์เดียว
บัดบ่เห็นเลย บัดบ่เห็นแท้ๆก็บ่กล้าจูดเลยที่แรกว่าอยากลองเบิ่งหน้าว่ะสิอวยหน้าอวยหลังคือกันเลย
เดี๋ยวจะลองไปจูดบังนี่เบิ่งก่อนครับ
โอ้บ่ย้านนะ
บ่เอาบ่ว่าไงพี่
โอ้ยยังก่อนยังก่อนบังบังเอาบังหน่อยก่อน
แต่มาเห็นแล้ว แต่เห็นแล้วก็จังมวย
เอาบังก่อน ใจมันสั่นในเวลาจูด
แต่ว่าบังแรกนี่อาจจะสั้นอยู่ครับบังใหญ่เนาะ
แต่มือมันทางนี่ก็แห้งเลยเด้เสียงมัน
แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานนี้เฮ็ดจัก40นาย
แม่นๆครับ
40เซนครับถ้าไปรุ่นนี่แล้วมันสิลงทิ่มบั้งไฟนะ
ครับ
โยนออกเลย
<laughs> มันหนังแง่งอีหลีเลยครับ
มันทางเนาะ
ขี้ดินนี่เพิ่งขึ้นเลยนะครับแบบฟงน้องเด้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 งขึ้นโลดนะ
มีประสบการณ์เนาะ
บ่แม่นธรรมดาเด้
มีประสบการณ์มีแต่เจิดอย่างเดียว
แต่ว่า คันเฮาเคยจูดระบาดมันเขาบ่ฟังเสียงดอกบั้งไฟถ้าเฮาฟังเสียงปุ๊บมันจะตื่นแม่นครับ
มันอยู่ในมือ
ครับ
แบบว่าไอ้จูดมันสิเบาในมือโลดไปเลยครับ
มันสิดีดดอกมันอยากไปอยู่ในมือโลดนะมันสิไปแล้ว
แล้วคนฟังเสียงมันสู้แห้งมัน
บ่แม่น
โยนออกไปตกแอบโลดเด้
แม่นครับแม่น
นี่
ครับผม
ทีแรกผม
โอ้ยกัน คุยกันเรื่องไฟบ่แล้วง่ายๆเนาะ
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
เอาครับเดี๋ยวให้อ้ายชายเพิ่นเมื่อนะครับ
แต่เป็นพี่เป็นน้องกันต่อไปครับ
มีโอกาสกับแวะกายมากับมากินข้าวกินน้ำน้ำกันนะครับผมโทรหาโหลดเด้อครับ
เดี๋ยวแวะมาเล่นน้ำครับ ครับครับผม ครับครับ
บ่อยากรอเล่นกินนะครับผมมากินข้าวกินน้ำน้ำกัน
ครับ
กายไปทั้งผลก็สิไปแวะเด้ปากแซงเนาะ
อ๋อแม่นแล้ว
ครับต้นซ่าไงนะ
เอาโอเคให้เพิ่นเมื่อเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้าครับผม
ครับผม ครับผม
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีคร
ขอบคุณครัับ
บขอบคุณนายใจหลายๆเด้อครับผมมาสนับสนุนรอเล่นกินนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาทานครับมาทาน
FC ตัวจริงเลย